แปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคมนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพลาภผลของชาวกรกฎนะคะ มีความเป็นเกษตราธิบดีนะ ส่งผลดีในเรื่องของลาภผลครอบครัวและสินทรัพย์นะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปสำหรับผู้ที่เกิดลัคนากรกฎฟังได้เลยนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมก็รับฟังได้ ใครสนใจเรื่องดวงชะตากดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลและเรื่องพันธุของชาวกรกฎนะ ในความหมายก็คือเรื่องของอ่าโชคลาภเรื่องของความเฮงความปังนะคะ รวมถึงเรื่องของพันธุก็คือครอบครัวเครือญาตินะ เรื่องของ อาคารบ้านช่องสถานที่รถรายานพาหนะต่างๆนะ ในวันที่ แปด เมษายนนะคะ ดาวศุกร์มีกำลังที่แข็งแรงนะ ก็คือการเป็นเกษตราธิบดีนะคะ มีความมั่นคง มีความสม่ำเสมอนะ ในเรื่องของลาภผลนะ ที่ได้จากเรื่องของสินทรัพย์ก็ได้นะ ใครที่มีสินทรัพย์ปล่อยเช่านะคะ มีเกณฑ์ได้รายได้ดีขึ้นนะคะ ใครที่ค้าขายนะ มีแนวโน้มว่าคุณมีโชคลาภซื้อถูกขายแพงนะคะ มียอดขายนะคะ จากการงานการค้าประเภทอาหารขนมของกินของใช้ของแฟชั่นของสวยงามนะคะ ถือว่าจะมียอดขายที่สม่ำเสมอดีขึ้นนะคะ มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของคนชื่นชม คนนิยมชมชอบนะ ได้รับคำชมต่างๆ จากคนในแวดวงหรือสังคมที่คุณอยู่นะคะ ดาวศุกร์ในรอบนี้นะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพลาภผลนะ จะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ แล้วก็เล็งไปที่ภพเรือนปุตตะนะคะ ในความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีนะ เรื่องของความไฮเทคทันสมัยนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎที่มีเนื้อหาการงานนะ แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องโซเชียลมีเดียนะคะ เรื่องของการใช้อุปกรณ์ไฮเทคทันสมัย เรื่องของการศึกษาอะไรที่ เป็นสมัยใหม่สลับซับซ้อนเรื่องของนวัตกรรมนะ ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะ ก็คือได้รับได้ผลจากสิ่งเหล่านี้นะคะ โปรเจกต์โครงการที่ริเริ่มทำใหม่นะ หรือทดลองอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อาจได้ผลดีเกินคาดนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะ ชาวกรกฎมีโชคลาภนะ หรือคุณมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานบริวารมาก คนอายุน้อยคนศักดิ์ต่ำกว่ามาเกี่ยวข้องกับรับผลรายได้ผลประโยชน์ของคุณนะคะ หรือมีชีวิตอยู่กับบุตรหลานบริวารแล้วก็รู้สึกว่า เด็กๆว่านอนสอนง่ายนะ หรือว่ามีความสุขกับเรื่องของ กิจกรรมประเภทงานอดิเรกนะ ความสนใจที่ สะสมข้าวของที่เราสนใจนะ หรืออยู่ในแวดวงหมู่พวกสังคมที่มีความสนใจร่วมกันนะคะ บางท่านดีไปกว่านั้นนะ สร้างเงินสร้างรายได้มาจากเรื่องงานอดิเรกของสะสมที่ทำมานานแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะไหว้วานญาติพี่น้องในเรื่องผลประโยชน์ได้บ้าง พึ่งพาอาศัยคนในครอบครัวเกี่ยวเนื่องจากการไหว้วานฝากฝังเรื่องงานนะคะ เรื่องของ การใช้งานบ้านหรือสถานที่อยู่อาศัยนะเกี่ยวเนื่องกับการทำงานนะเช่นงานหน้าร้านงานที่ work from home นะคะหรือว่าใช้บ้านเป็นสต็อกนะหรือค้าขายออนไลน์ใช้บ้านเป็นสถานที่ประกอบการนะถือว่าก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ และเหมาะนะสำหรับใครที่จะทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์นะไม่ว่าจะบางคนหาที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรือว่าเปลี่ยนรถหรือว่าอาจจะมีการตกแต่งต่อเติมนะณช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำได้โดยง่ายนะคะแล้วก็ ผลที่ได้ออกมาดีกว่าที่คิดไว้นะคะสำหรับเรื่องเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงดวงนะถือว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะบางท่านเนี่ยมีโชคทางด้านนี้นะคะสำหรับบางท่านมีโชคจากเรื่องการทำมาหากินนะ เอาเป็นว่านะช่วงเวลานี้นะคะเรื่องโชคลาภอาจจะมาเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของเลขบ้านเลขรถนะคะเลขห้องนะหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ของคุณนะก็อาจจะเข้ามาทำให้คุณมีโชคลาภจากตรงนี้ได้นะคะ ชาวกรกฎนะคะยังมีดาวพระเกตนะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเก่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสายมูต่างๆนะคะสัมพันธ์กับลัคนานะเรียกว่ามีทั้งดาวลาภผลและดาวพระเกตนะคะ ได้รับการเกื้อหนุนแปลกๆนะจากคนในสังคมนะคะหรือคุณมีการขยายตัวเรื่องคนรู้จักเรื่อง connection ในแวดวงต่างๆนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะชาวกรกฎช่วงนี้นะคะเฮงปังในเรื่องสายมูนะคะเรื่องทำบุญเรื่องไหว้พระเรื่องบริจาคต่างๆนะคะจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะสำหรับโชคลาภของชาวกรกฎขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะอุดมไปด้วยเรื่องของเงินทองนะเรื่องของความสุขที่เข้ามาสู่ชีวิตนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ